ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Raccoon Channel นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดไลค์ให้คลิปเราด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาทำคอนเทนต์นะครับ เกี่ยวกับทำอย่างไรนะครับ ให้เราผ่านด่านโรงฝึกฮีโร่ดวลฮีโร่ปีศาจนะครับ ผ่านด่านนะครับ แล้วก็แลบคอวิจัยต่างๆนะครับทำยังไงครับให้ผ่านง่ายผ่านเร็วนะครับ แล้วก็รีวิววิธีการเลือกตัวต่างๆนะครับ มาโอเค อันนี้ครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับที่ผมอยู่เนี่ยนี่ครับด่านที่ผมผ่านนะก็ยังติดอยู่ที่ตัวลูกน้องราชาใต้ดิน แต่ว่าเจ้าตัวนี้จะมีความสามารถในการไล่โจมตีนะครับ แล้วก็ด้วยสภาพทีมของผมที่ไม่มีตัวฮีโร่เก่งๆนะครับ ที่เอาไว้แก้ทางสายนี้ครับ ก็ทำให้ผมเนี่ยยังไม่สามารถผ่านได้นะครับ นี่เดี๋ยวลองไปดูนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์เนี่ยยังผ่านไม่ได้นะครับ แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยผมปั้นทีมสำหรับสู้ พี วี อี โดยเฉพาะนะครับ ก็คือจะผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปโชว์ให้ดูนะครับ นี่ครับเห็นไหมเราจะถูกไล่โจมตีทุกครั้งนะครับ ที่เราทำการโจมตีนะครับผมอ่านะครับ ก็จะลำบากหน่อยนะครับผมนี่ก็เราก็จะโดนไล่โจมตีแล้วก็ตายหมดนะครับ ผมก็ยังไม่ผ่านตรงนี้นะครับ แล้วก็อ่ายังไม่ซีเรียสนะครับ ที่จะผ่าน ก็แสดงให้เห็นนะครับ ว่าถ้าสมมติว่าต่อให้ meta ไปไกลขนาดไหนแล้วเนี่ย แต่ว่าเราไม่รู้วิธีผ่านด่าน เราก็ยังผ่านด่านตรงนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมไปที่เซิร์ฟเอเชียดีกว่ามานะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์เอเชียนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน ไอ ดี เซิร์ฟเวอร์สิบสองนะครับผมเล่นผ่าน Emulator นะครับนะครับ ในดวลฮีโร่ปีศาจของผมตรงนี้นะครับนี่ครับ ก็คือเอาชนะถึงด่านที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ซึ่งในเซิร์ฟเวอร์เอเชียนะครับ ด่านที่ ยี่สิบเก้า เนี่ย ก็เทียบเท่ากับเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันสูงสุดก็อยู่ด่านที่ ยี่สิบเก้า เหมือนกันนะครับ ผมก็ยังไม่มีเปิดขั้นสูงไปกว่านี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้ครับผมก็มาถึงได้นะครับในอันดับที่สี่นะครับของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมสองนะครับ อันดับหนึ่งเป็น Maple นะครับ อันดับสองก็เป็นกายหงิดนะครับ อันดับสามก็เป็น อาร์ พี จี เอ็น เอ็น นะครับ อันดับสี่ก็เป็นตัวผมเองนะครับมาก็มาดู review นะครับ การผ่านเลยนะครับผมนี่ครับสำหรับการผ่านเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ เป็นคะแนนฝั่งดูฝั่งปีศาจนะครับอ่าดูย้อนหลัง เอ้าทำไมคลิกไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวไปดูตรงฝึกขั้นพิเศษตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากครับฝึกขั้นพิเศษเนี่ยก็คือเราก็พยายามแบบถ้าเจอตัวแบบที่ไม่เก่งอย่างเงี้ยเขาเอาเข้ามาตัวเดียวนะครับยังไม่ค่อยเป็นไรนะแต่ถ้ามีสักสองตัวเงี้ยครับ ก็ต้องพิจารณานะว่าเราควรจะเล่นกับเขาหรือเปล่าว่า เพราะว่าถ้าเราเล่นไปแล้วเนี่ยครับเราก็จะไม่สามารถกดออกได้นะครับเราก็ต้องเล่นให้จบนะครับ ตรงนี้ก็ง่ายๆครับก็คือ เล่น จัดทีมก็คือเอาตัว ตัวที่ไม่เก่งนะไว้ข้างหน้านะครับให้มันตายก่อนนะแล้วก็ตัวเก่งๆเอาไว้ข้างหลังนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะ แล้วก็เขาเล่นแล้วก็กดสคริปต์ไปนะครับผม ครับก็ทำอย่างนี้สามครั้งครับเราก็จะได้เศษชิ้นส่วนของตัวละครนะครับ ทั้งชิ้นส่วนปกติแล้วก็ชิ้นส่วนสีม่วงนะครับ ก็จะมีโอกาสได้ไม่สูงนะครับประมาณ ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะจะน่าจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมประมาณนั้น สามสิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าไม่ถึงครึ่งนะครับผม พอทำนี้หมดแล้วครับแล้วก็แลบวิจัยยีนนะครับ แลบวิจัยยีนผมก็ทำการผ่าน หมดแล้วนะครับ ก็วิธีการเลือกก็เลือกพวก critical นะครับ แล้วก็ อ่า critical เป็นหลักนะครับแล้วก็ damage นะครับ แต่ว่าหลักๆการฟอร์มทีมเข้าไปเนี่ยก็คือการ ที่เราใช้ตัวพวก stun นะครับผม จะช่วยได้เยอะเลยนะครับในการเล่นโหมดนี้ นะแล้วก็จะข้ามไปถึงชั้นรองสุดท้ายครับก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ ชั้นรองสุดท้ายก็การที่เรามีซอมบี้แมนเนี่ยเราก็จะผ่านพวกนี้ได้สบายๆนะครับ ตรงนี้ก็กดกดไปนะครับ ก็คือต่อให้เราผ่านเคลียร์หมดแล้วมันก็เหลือแค่สองด่านสุดท้ายให้เราตีนะครับตรงนี้ก็จะได้ทรัพยากรเพิ่มอีก นิดหน่อยนะครับผม เอ้า เลือกคอผิด แต่ไม่เป็นไรครับน่าจะผ่านอยู่ด้วยตัวเศษๆทั้งหมดที่มีนี่ เป็นฮีโร่ลุมปีศาจตัวเดียว นะครับแล้วก็นี่ครับเราก็จะได้รับรางวัลเพิ่มมาอีกหน่อยแล้วก็ซื้อตัวนี้แล้วแต่เราครับจะซื้อไว้แค่ไหนก็ได้นะแต่ว่าหลักๆเนี่ยครับพยายามให้ซื้อเศษ เศษตัวนี้ไว้นะครับ ตัว บวก Attack นะบวก อาวุธนะครับ แล้วก็ตาศูนย์ตรงนี้ถ้าใครเล่นทีมปีศาจก็ซื้อไว้ก็ได้นะครับผม อ่าตรงนี้ซื้อแค่นี้พอแล้วส่วน ตรงฝึกขั้นพิเศษอ่ะไปถึงข้อฝึกฝนนะครับ ข้อฝึกฝนนะครับเดี๋ยวผมจะ review ให้ดูทุก อ่าทุก meta เลยครับทุกแบบ อ่าเซิร์ฟเวอร์สำหรับ meta ของ เซิร์ฟเอเชียณตอนนี้นะครับ ตัวที่ติด top rank เลยนะครับก็เนี่ยครับมีซอมบี้แมนแน่นอนครับ คือถ้ามีซอมบี้แมนนะครับหรือว่ามี เจ้าตัววัคซีนแมนนะครับก็คือเป็นตัวที่เราจะต้องเลือกไว้ก่อนเลยครับรับการผ่าน ส่วนตัว damage เนี่ยที่เลือกหลักๆเนี่ยก็จะมีเนี่ยครับเท่าที่ผมมีตอนนี้นะก็คือมีหน้ากากหวานนะครับแล้วก็ มีบีสคิงนะครับ สองตัวนี้ก็ combo นะครับ ช่วยกันในการตีโบลอสให้ล้มในตาแรกนะครับผม เดี๋ยวผมว่าถ้าเล่นตรงนี้มันจะนานนะครับไปเดี๋ยวคลิก review ตรง ตัวที่ผ่านด่านเลยดีกว่าที่เขาผ่านอันดับต้นๆนะครับ แต่ว่าเราจะดูตัวที่มัน เขาอะไรทีมที่เขากดง่ายสุดนะครับตั้งแต่อันดับหนึ่งใช่ไหม อ่าอย่างนี้ครับหน้ากากหวานบิดคิงนะครับคู่นี้ อ่าตัวนี้อ่าถ้ามี เอส เอส อาร์ สองตัวสามตัวนะครับผมว่าถือว่าเยอะไปนะครับ ให้ดูหลักๆเป็นตัวที่ไม่ต้องบวกเยอะนะจะได้ถือว่าแบบถ้าเราสะสมมันจะผ่านง่ายนะครับผม อ่าแล้วก็นี่ครับมีลูกน้องราชาใต้ดินตัวนี้ก็โอเคครับทำให้ผ่านง่าย บิดคิงหน้ากากหวานนะครับคู่นี้คือให้หน้ากากหวานเข้าไปอัดแล้วก็บิดคิงจะไล่โจมตีนะครับผม จะเพิ่มโอกาสช่วยได้เยอะ อ่ะประมาณถึงอันดับที่สิบนะครับตัวเล่นประมาณนี้นะ นี่ของเซิร์ฟเวอร์เอเชียนะครับ ส่วนต่อไปเนี่ยผมไปเปิดดูของ เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับผมของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ยครับก็ ที่เล่นอยู่นะครับก็คล้ายๆกันอยู่ครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากครับก็จะเป็นซอมบี้แมนนะครับหลักๆแล้วก็มีบิดคิง ครับหน้ากากหวานนะครับ แล้วก็เนี่ยครับมีวัคซีนแมนนะครับที่บอก แต่ถือว่ายากนะครับว่าจะได้มาเนี่ยถ้าได้มาก็ต้องมีตัว กัดก่อนนะครับคมบุอินฟินิตี้ตัวนี้นะครับหรือว่าตัว โกลิบัสนะครับช่วยในการพ่นพิษแล้วก็ ทำให้ติดสถานะนะครับส่วนตัวอื่นๆเนี่ยก็คล้ายๆกันนะก็คือหลักๆอันนี้เดี๋ยวจะเล่นให้ดูเลยว่าตัวที่นำโดดๆเลยครับก็คือต้องมีเนี่ยครับเจ้าปูบอมนะครับถ้าได้ครั้งเดียวเนี่ย วีคนี้ผมโชคดีนะถือว่าได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลย ก็คือได้ปูบอมมาเนี่ยก็จะเคลียร์ได้ยาวๆนะครับอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูมันโหดขนาดไหนนะ นี่ครับสำหรับเมื่อเราได้ปูบอมมาแล้วเนี่ยจะเคลียร์ง่ายมากนะครับ สังเกตนะครับคนที่ทำ quest เสร็จไวที่สุดสำหรับ week นี้นะครับ คือมีปูบอมนะฮะ ตัวเดียวแล้วก็มี ตัวฟูบุกิซอมบี้แมนบิดคิงแล้วก็แม็กสายฟ้านะครับ ที่ไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยนะครับ ดู นะแล้วก็มีตัวลูกน้องฟูบุกิบวกสามตัวนี้ตัวเดียวนะครับ สามารถเคลียร์ได้ทั้งเซตเลยนะครับ แล้วก็ยังมีโซนิกนะครับที่ควรจะเลือกมาใส่หลักๆก็เป็นปูบอมนะแล้วก็ลองมาก็ เป็นทัตสึมากินะครับที่ควรเลือกไว้ครับคือไม่ต้องบวกหนึ่งก็ได้ครับแค่มีตัวพวกนี้ก็ ทำให้ทีมชนะได้แล้วนะ นะครับก็ตัวนี้ก็เลือกไปเลยนะครับชิวๆ มันจะติดนิดนึงนะครับตรงที่ ปูบอมจะไป ชะลอหรือว่า เล่นไม่ค่อยผ่านนะครับอยู่แถวราชาทะเลลึกนะครับ เดี๋ยวจะลองเล่นตรงนี้ให้ดูนะครับ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับการ จัดทีมนะครับว่าเราจะเลือกตัวละครเพื่อเสริมบัฟอะไรบ้างนะครับผม ก็ผมแนะนำนะครับให้เลือก สายอุปกรณ์นะครับสีเหลืองนะสี่ตัว แล้วก็สายพลัง หนึ่งตัวนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปโชว์ข้างนอก เนี่ยครับก็สายอุปกรณ์ตัวนี้ครับบนสุดนะครับก็คือสี่นะครับ แล้วก็สายต่อสู้นะครับตรงนี้สี่ตัวนะครับ ส่วน ที่เหลือเนี่ยก็ให้มีนะครับสองหรือหนึ่งก็ได้นะ เป็นนะครับสายเทคนิคนะครับหรือว่าสายพลังนะครับ การจัดนะครับพยายามจัดเป็นเซตนี้ตลอดนะครับเพราะว่า ถ้าเรามี นี่ครับดูตรงนี้นะถ้าเรามีสายอุปกรณ์สี่ตัวนะครับ มันจะเพิ่มความแรงของ skill ultimate นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่าคุ้มค่านะครับแรงมากเลยนะครับ แล้วก็หลักๆก็คือไอ้ตัวเนี้ยนะครับสำคัญสุด นะครับที่จะทำให้เรากำจัดโบลอสนะครับได้ตั้งแต่ turn แรกๆนะครับผม แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครได้วัคซีนแมนเนี่ยก็อาจจะ shift มาสายตรงนี้นะครับ ก็คือเพิ่มสายพลังเป็นสามตัวนะครับแล้วก็ลดสายต่อสู้นะครับลง ลงไปตัวหนึ่งนะครับเอามาเพิ่มตรงนี้ให้เป็นสามตัว เพื่อที่จะให้ skill กัดกร่อนนะครับแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มาอันนี้นะครับก็ สำหรับ ราชาทะเลลึกร่างสองนะครับตรงนี้ก็จะสู้ยากหน่อยอันนี้เราจะเห็นว่าการกัดกร่อนเนี่ยมีผลกับโล่ปูบอมมากเลยนะครับ มานี่ครับถูกโจมตีปุ๊บ อ่ะอันนี้คือ damage มันยังไม่ถึง ถึงสี่เท่าของโล่นะครับมันก็คือยังพลังยังไม่ลดนะครับนั่นเองนะ นะครับมี damage กัดก่อนนะครับตัวนี้เห็นไหม ด้วย passive ของโจเซ่เนี่ยทำให้มันสะท้อน ไปยังทั้งทีมนะครับ ของราชาทะเลลึกล่างสองเนี่ยก็คล้ายๆกันเห็นไหมก็โดนทุกตัว ลด แต่ไม่ใช่ damage ระเบิดนะเป็น damage กัดก่อน นี่ฮะ ไปครับ สู้ไหวไหม มานะครับยุงก็จะมีการไล่โจมตีทั้งหมดสี่ครั้งนะครับผม ก็อย่างนี้ก็เห็นชัดนะครับว่า นี่ครับต่อให้เลือดพลังน้อยอย่างเงี้ยแต่ว่าโดนโจมตีอย่างเงี้ยก็ไม่เกี่ยวนะครับก็ยังติดโล่อยู่ แต่ถ้าเลือดหมดแต่ว่าโล่ยังอยู่ก็ตายนะครับผม โอเคผ่านตัวนี้ไปจะง่ายหน่อย อันนี้ก็ยาวๆไปครับก็คือเปิดได้ปูบอมครั้งเดียวก็คือ เล่นทีเดียวเคลียร์ได้เลยนะครับ จะเป็นตัวอะไรก็เอาเข้ามาในทีมได้นะครับผม อันนี้เราเอาตัวนี้ขึ้นข้างหน้าก็ได้นะครับผมลองดูเลยว่าถ้าเอาตัว เอส เอส อาร์ มาบังเนี่ยมันจะสามารถยืนได้ไหมนะครับผม แล้วก็เจ้าตัว Magician Man เนี่ยมี skill ต้าน พลังการโจมตีด้วยนะครับคล้ายๆของตัวกระบองเหล็กนะครับหรือว่าเมชาการ์ดนะครับ เอาไว้ข้างหน้าดู อ่าครับ มา นี่ครับอันนี้ก็ damage น่าจะถึงนะครับอ่าเห็นไหมครับ พอ damage ถึงนะโล่ปูบอมจะหายไปนะครับแล้วก็จะเป็น ออร่าลางๆแบบนี้นะครับ เป็นออร่าลางๆซึ่ง ใน turn เนี้ยมันก็จะไม่มีการปรากฏโล่เสริมขึ้นมาแล้วนะครับสำหรับ โล่ของปูบอม แต่ว่าใน turn ถัดไปนะครับมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับผม เดี๋ยวเราลองไปดูกันใน turn ถัดไป ก็ กัดก่อนไป อันนี้โยนพิษกัดก่อนนะครับแยกตัวกันนะ damage จะได้ กระจายกระจายกว่า นะครับ ปึ๊บ นะครับ ลองดูนะครับเดี๋ยวโบลอสมาครับตายใช่ไหมครับปึ๊บนะเห็นไหมครับพอโบลอสต่อยแล้วก็พอถึง turn ต่อไปนะครับ โล่ก็จะเด้งขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะงั้นเนี่ยมันก็จะ โคตรโกง นะครับผมการทำงานของโล่ปูบอมเนี่ยมันโกงจริงนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับว่า ตัว Magician Man เนี่ยจะมีชีวิตรอดหรือเปล่านะครับ จนจบการต่อสู้ นี่ครับผม ขึ้นมาใหม่แต่ถ้านึกภาพว่าถ้าเพื่อนๆมีซอมบี้แมนนะครับในเซตนี้ด้วยแล้วเนี่ยเราแบบให้มันยิงคิว เพื่อนในทีมนะครับก็จะแบบอมตะได้เลยนะครับผม นะครับก็ใส่ไปครับ ปิดกัดก่อน นี่ครับเราก็จะแพ้พวกกัดก่อนเหมือนกันครับสำหรับโล่ปูบอมนะครับเห็นไหม โดน damage อันนี้ไม่น่ารอดแล้วครับเรียบร้อย อันนี้ก็ต้องเน้นไปที่ตัว โบลอสแล้วนะครับผม เก็บ ulti ไว้ให้ยุงนะครับ โบลอสใช่ไหมครับต่อยไม่เข้านะครับทุกครั้งก็จะมีการ สร้างโล่ขึ้นมาใหม่นะครับใน turn ใหม่เพราะงั้นเนี่ย ปูบอมก็ถือว่าเป็นตัวที่โกงครับเราควรจะใช้ ในโหมดนี้มากๆนะครับแล้วก็ หรือว่าเราจะเก็บ ไว้ใช้โหมดอื่นๆเนี่ยมันก็ work มากครับสำหรับบอส โหมดใหม่ๆนะครับ คือว่าถ้าไม่มีนะครับยุงแดงหรือว่าปูบอมในอนาคตเนี่ย ถ้าเราเล่นไปถ้าเราไม่มีเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ในการเล่นเลยนะครับผม อันนี้โล่หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอดู turn ต่อไป ไม่รู้ถึงป่ะเนี่ย เดี๋ยวลองตีธรรมดาแล้วกันตีธรรมดาเชอะเชอะเชอะ ดูโดนพิษตายไหมเนี่ย <laughs> ครับอ๋อไม่ไม่ไม่ return นะครับน่าจะมีจำกัดอยู่นะครับเดี๋ยวไปอ่านเงื่อนไขของ skill นะ เมื่อกี้ขึ้น turn ใหม่แต่ว่าโล่ไม่กลับมานะครับผม น่าจะ สองสาม turn แรกนะครับเดี๋ยวไว้ยังไงเดี๋ยวผมค่อยทำสรุปอีกทีนะครับนี่ก็คือวิธีการผ่านนะครับแบบง่ายๆนะครับ อนาคตเราก็จะผ่านง่ายแบบนี้นะครับครับถ้าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามไว้ใต้คลิปนะครับถ้าผมหาคอมเมนต์เจอนะครับก็จะไปตอบนะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็จะลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า อี พี หน้านะครับครับสำหรับวันนี้ครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับสำหรับใครที่อยากเป็นสมาชิกนะครับเพื่อนๆสามารถกดจอยนะครับตรงด้านล่างได้เลยนะครับข้างๆปุ่ม subscribe นะครับจะมีปุ่มจอย
คลิปอธิบายรายละเอียดสมาชิกอยู่ด้านบนนะครับ ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม Subscribe Channel จากนั้นกดกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆทาง Channel ด้วยนะครับ